การผ่าตัดกระเพาะนะครับก็คือหรือว่าการผ่าตัดลดน้ำหนักนะก็คือเป็นการผ่าตัดเพื่อทำให้กระเพาะมีความจุที่เล็กลงนะครับหรือร่วมกับมีการทำให้บายพาสไส้ทำให้การดูดซึมอาหารของลำไส้ลดลง นะครับแล้วก็ทั้งนี้ก็คือสามารถทำให้ผู้ป่วยเนี่ยในที่เป็นโรคอ้วนทุพพลภาพสามารถลดน้ำหนักลงการผ่าตัดทำให้มีโอกาสทำให้ลดน้ำหนักลงได้มากที่สุดอีกทั้งทำให้โรคร่วมที่มาพร้อมกับความอ้วน ลดลงได้ มากที่สุดหรือบางอย่างสามารถหายขาดได้เช่นโรคความดันโลหิตสูงโรคเบาหวานครับเพราะฉะนั้นการที่คนอ้วนทั้งหมดเนี่ยจะสามารถสามารถที่จะลดน้ำหนักได้ตัวเองเนี่ยมันเป็นไปได้ยากค่อนข้างมากฮะ บางทีในการที่ออกกำลังกายหรือรับประทานอาหารอะไรบางอย่างที่มีสูตรหรือว่าพยายามที่จะผอมพอถึงจุดหนึ่งถ้าเราเลิก ในการที่จะพยายามจะผอมโดยวิธีนั้นน้ำหนักก็จะค่อยๆกลับขึ้นมาเพราะฉะนั้นมันก็จะค่อนข้างยากแต่ในการผ่าตัดลดน้ำหนักก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะทำให้มีโอกาสน้ำหนักลดลงได้มากที่สุดและโอกาสที่ยั่งยืนที่สุดแต่มันก็คือคำว่าโอกาสนะครับเพราะว่ามันก็คือการที่ต้องดูแลระยะยาวที่จะต้องมีเป็นส่วนช่วยของหมอส่วนหนึ่งและคนไข้ก็ต้องดูแลตัวเองส่วนหนึ่งที่ต้องรับประทานอาหารที่ดีเนาะไม่กินน้ำหวานไม่กินขนมแล้วก็มีสุขภาวะการรับประทานอาหารที่ดีนะครับงานการผ่าตัดลดน้ำหนักโดยปัจจุบันค่อนข้างที่จะแพร่หลายเพิ่มมากขึ้นเนาะ โรงพยาบาลลานนาก็เป็นโรงพยาบาลหนึ่งที่มีศักยภาพในการที่จะดูแลรักษา ผู้ป่วยอ้วนทุพพลภาพเช่นเดียวกันครับผมก็ได้รับเกียรติทางโรงพยาบาลลานนาให้มาช่วย ในการแนะนำชี้แนะแนวทางเพิ่มเติมนะครับทั้งเพราะว่าโรงพยาบาลลานนาก็ได้มี ไปเรียนรู้นะครับเพิ่ม ในการผ่าตัดลดน้ำหนักและการดูแลคนไข้อ้วนทุพพลภาพอยู่แล้วในการมาครั้งนี้ก็มาชี้แนะเพิ่มเติมบางอย่างที่สามารถจะพัฒนาในการช่วยดูแลผู้ป่วยอ้วนทุพพลภาพได้มากขึ้นที่โรงพยาบาลลานนาแห่งนี้ครับ
ศูนย์ผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักโดยการส่องกล้องโรงพยาบาลลานนาเปิดให้บริการแล้วสำหรับผู้ที่มีน้ำหนักตัวมากประสบปัญหาโรคอ้วนอยากรักษาด้วยการผ่าตัดกระเพาะลดน้ำหนักโดยการส่องกล้องติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่แผนกลูกค้าสัมพันธ์โรงพยาบาลลานนาโทร ศูนย์ ห้า สอง หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด เจ็ด เจ็ด